จะเขียนเส้นเล็กๆอ้าวทีนี้ลองเริ่มจับลงไปที่กระดานนะเริ่มเขียนเส้นเล็กๆก็คือเขียนใช้หัวมุม นะอันนี้ผมจะเขียนให้ดู มันจะเป็นแท่งเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช้ตรงนี้เขียน นะ จับงี้ค่อยๆลากเส้นลากเส้น เส้นเล็กๆธรรมดาธรรมดาลากเส้น ลากขึ้นลากลงดูนะลากเส้น นะ ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด ลากลากเรื่อยๆลาก นะ ลากธรรมดา นะ ลากให้มันเป็นเส้นเฉยๆนะครับ จะสั้นจะยาวก็แล้วแต่ เอาหนูลงมาเลยลงมาข้างนี้เลย หนู ลงไปข้างล่างเลยจะได้เห็นชัดๆเร็วมา เอาหนูด้วยลงมาข้างล่างเลย นะ อันนี้หนูไม่ต้องอันนี้จับแบบนี้มันจะเป็นเหมือนดินสอหนูต้องจับอย่างนี้นะต้องจับงี้ จับลากเส้นไปเลยลากไปเลยไม่ต้องกลัวมันนี่นะไม่ต้องกลัว ลาก นะ พอลากเส้นเสร็จปุ๊บ หลายคนรู้เลยว่าเป็นไง ไม่กล้า รู้เลยกลัวเสีย ใช่ไหม ไอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยงานศิลปะเหมือนกันเวลาเริ่มต้นที่จะทำไอ้โน่นทำไอ้นี่ทำเขียนโน่นเขียนนี่ปุ๊บ นะ มันจะเบี้ยวหรือมันจะบูดเป็นไงไม่กล้า นะแต่ตัวเล็กนี่เป็นไง นะเพราะตัวเล็กนี่ไม่เห็นไหม เขียนไปแล้ว นะ เอาหนูเอางี้หนูเอาวางหน้าตักก่อนเอาวางหน้าตักนี้เอาวางหน้าตักนี้แล้วจับงี้หนู จับงี้ได้ไหม จับงี้ ขีดงี้เขียนเส้น มันจะเปื้อนมือเนอะถ้าจับอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนดินสอให้จับอย่างนี้นะได้ไหม จับงี้ขีดเส้น ขีดเส้นขึ้นขึ้นลงลงก่อนลองดู นะ ความรู้สึกแรกเรา ตอนเนี้ยมันจะเหมือนที่เราไม่กล้าทำ ใช่ไหม กลัวมันเสีย ความรู้สึกแรกกลัวมันเสียคิดถึงยางลบทันทีขึ้นมาเลย ไม่ได้นะไม่ได้ นะ อันดับแรกเนี่ย ถ้าเรา เอาความกังวลเอาเรื่องของอะไรทั้งหมดเนี่ยเอาออกไปซะ เขียนเส้นให้เป็นเส้น เขียนเส้นให้เป็นเส้น นะ เขียนเพื่อเขียนนะไม่ได้เขียนแล้วเพื่อได้อะไร สมาธิให้มันอยู่ นะบางคนก็โดนคิดถึงใบไม้ละ คิดถึงใบไม้เพราะอะไร เรายังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลยเรายังไม่มีจับจดอะไรเลยใจเราอยู่นู่นแล้ว ใบไม้แล้ว อยู่ที่ต้นไผ่แล้วอยู่ที่ภูเขาแล้ว ใช่ไหมฮะ อยู่ที่ภูเขาแล้ว นะเพราะฉะนั้น crayon ทำให้เราอยู่ crayon ทำให้เรามีสมาธิอยู่กับอะไรอยู่กับปัจจุบันแล้วบอกว่าเขียนเส้นให้เป็นเส้น เขียนเส้นให้มันเป็นเส้น แค่นี้พอก่อน นะ แค่นี้พอก่อน นะ ใช่ไหมหนู อย่าไปคิดถึงอะไรอันนี้ก่อนนี่คิดถึงใบไม้คิดถึงต้นไม้ละ แสดงว่าเป็นไง ใจร้อน ใจร้อน เป็นไงใจร้อนแล้วไงอยากได้โน่นอยากได้นี่ นะ crayon จะช่วยให้เราเป็นไง crayon จะให้ช่วยเราหยุด อย่าพึ่ง นะอย่าพึ่ง นะ เขียนตรงนี้ก่อน นะอันที่สอง นะ โตขึ้นมาอีกนิดนึง นะ เราลองเขียนเส้นที่มัน นะโดยใช้ตัวนี้เขียนเป็นทั้งแถบเลย มันก็จะเป็นเส้นไง เป็นเส้นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นะ เป็นเส้นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงหนูมาทีหลัง นะหนูมาทีหลังเอ้าเขียนตามเลย เขียนตามเลย เข้ามาใหม่ๆแล้วจับนี้เป็นอย่างนี้เป็นไหม ไม่ใช่จับอย่างนี้จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ถ้าจับอย่างนั้นจับดินสอถ้าจับนี้จับเกยองเอาเขียนเส้นลงไปเลยเขียนเส้นอะไรก็ได้ลากเส้นไปเฉยๆ นะไอ้ตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่า <coughs> นะ อันดับแรก เริ่มแรกจะเริ่มมีความแตกต่างกันขึ้นมาแล้ว นะ ไล่เส้น นะถ้าเรามีสมาธิดีๆ เขียนเส้น เขียนเส้นถ้ามันสั้นมันขึ้นมันยาวมันลงปุ๊บ นะ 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 เฮ้ย แต่ละคนก็เริ่มเฮ้ยเริ่มเป็นอะไรแล้ว อ่ะเอาแล้ว เริ่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันสนุกดีเนี่ยใช่ไหม แต่เป็นไงแต่ความรู้สึก หลายๆคนอยากให้ คิดไปแล้วเฮ้ยเป็นกอหญ้าหรือเปล่าเป็นต้นไผ่หรือเปล่าเป็นไอ้โน่นนี่นี่หรือเปล่า นะมันจะเป็นไงฮะ อย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆหนูเขียนให้เต็มหน้าเลยเขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยไม่ต้องกลัวกระดาษหมดพี่เขามีกระดาษให้เต็มเลย จับงี้ได้ไหมจับงี้ได้ไหม จับปาดเลย จับปาดเลย อย่างนี้แหละ อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยปาดลงปาดลองดูดิ นั่นแหละลองดู นะ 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 เอ๊ะความรู้สึกตอนนี้ เราต้องเอาความรู้สึกที่เป็นไง รู้สึกผิดกับถูกออกไปแล้ว เพราะมันไม่มีอะไร มันไม่มีผิดไม่มีถูก ใช่ไหมฮะ มีไหม มี ผมชี้ว่าผิดถูกมีไหม มันไม่มีนะ มันมีแต่ความสนุกใช่ไหม ไม่ต้องถูกไม่ต้องผิดไงอันนี้ก็คือเส้นไงใช่ไหมตำรวจจับหรือเปล่า ใช่ไหมตำรวจไม่จับเนี่ยสนุกนะ เขียนเส้นเขียนเสร็จแล้วผมรู้ไหม นี่หนูมันมากนี่ นะฮะ นะ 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 หยุดความมันไว้ตรงนั้นก่อนหนู หยุดตรงความมันไว้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บ เอา พอเส้นเล็กเส้นใหญ่เสร็จปุ๊บ เอากลางก็อย่างนี้เอาทีนี้ มีหลายคนไม่อยากทำ หักครึ่งหนึ่ง หักครึ่งหนึ่ง หักครึ่งเลยไม่ต้องกลัว เขามีแจก TK park เขารวยมีแจกหมด เขาแจกไอ้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะ อ๋อ อยากได้เส้นใหญ่ๆใช่ไหมปาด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 ลงมาปืดปาด นะปาด ปาดลงไป ลองดูปาดปุ๊บ นะ นะปาด หนูคุณ ถ้าว่างก็ ลงมาเขียนได้เลย เชิญเร็ว ฮะ ไม่ว่างใช่ไหมกลัวป่ะ ฮะ เอามาสนุกกันเร็ว ฮะ เร็วเร็วมีกระดานเต็มเลย กระดานอย่างดีด้วยไปเร็ว นะ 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 เขียนงี้ปาดเสร็จปุ๊บ นะ ลองดูเอาทีนี้ลองดูว่า ลองดู นี่ลอง ปาดงี้ได้ไหม นี่ปาดงี้ได้ไหมปาดงี้ได้ไหม ปาดลองดู ปาด นะ ทีนี้ ทีนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยมันปาดได้หลายเส้นมากเลย ปาดธรรมดาเนี่ยปาดธรรมดาเนี่ยปาดได้เส้นหลายๆอย่างหลายๆแบบเลย นะฮะ นะ นะ เอานี้หล่นหนู นะปาดได้สารพัด นะ ปาดได้หลายอย่างอ้าวทีนี้ ไหนดูที่ โอเค นะครับ อ้าว มีใครช่วยเปลี่ยนกระดาษหน่อย เปลี่ยนกระดาษอันใหม่ ครับ ครับ พอเรารู้สึกว่า เราทดลองว่ามันปาดได้ลักษณะ